สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็น เป็นข่ายปาก สี่เซนครับ อันนี้ คือ เก็บขึ้นมาเลยครับ เพราะว่าน้ำมันแห้งครับ อันนี้ดูจำนวนปลานะครับ ที่ติดนะครับ นี่ครับ ไซส์จะประมาณนี้ครับ นะครับ นี่ครับ ในส่วนของอันนี้ก็จะเป็นปากสามเซนครึ่งครับ นี่ครับ อันนี้ต้องเก็บมาแกะข้างบนเลยครับ เพราะน้ำมันแห้งครับ ตัวปากสี่เซน ตอนเช้า เอ่อ กู้มาแล้วนะครับ ได้สี่โลครึ่งครับ แล้วก็ในส่วนของ ปากสามเซนครึ่งนะครับ ได้หกโลครึ่งครับ สูบช่วงเช้าได้สิบเอ็ดโลครับ แล้วก็ แล้วก็อันนี้ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีครับ นี่ครับ ท้องแตกครับ เพราะว่าอากาศมันร้อน นี่ครับ ปลาสร้อยทั้งนั้นเลยครับ มีปลาตะเพียนบ้าง อันนี้ก็ทำปลาร้าครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว แกะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าได้กี่โลนะครับ